ในความรู้สึกของตัวเองเฉย
จับขึ้นในเพื่อน
ๆแล้วล่ะ
ตรงไหมเพื่อนดู อืมมันอันเซิงเดียวแล้วบอ
อืมมันว่าไม่ตรงแล้วล่ะโอเค
กันเว้าเซอร์ตูผู้นั้นเด็กกันว่าอยู่
อะไร
แต่บุ
คุณเจ้าเอ็ดเดียวว่านี้แหละนานแล้ว
คือเจอหน่อยก็เจอเนาะ
ย่านนานแล้วก็เลยเอ็ดน้อยเลย
เอาทำนี้บอก ปลายผู้เห็นนะคือเจอหน่อยได้มันเธอให้จะได้ทำเนี่ยเอา อืม แต่ที่จริงมันเพิ่งจะมาอยู่นะ
เออ
มัน
น้ำโค้กค้าขนม
โอ้ยเลยเลย
ค้ายาโคตรหาย
น้ำหมูนั้นน่ะมันจิ๊บจ้อย อืมพูดเนาะ
มัน
หนึ่งเก้าห้านะตัว
ว่าคำว่าคำจามันไม่ค่อยเท่าไหร่
หนึ่งเก้าห้า
จอน
อืมสวยแน่นอน
เอาเอาขยายออกมันบอก
เออ เธอเยติ๊กมันขยายออก
มาขยายให้ก็ได้อาเจ้าหอยเอ้ย
โอ้มีที่
เอ้ยมา
เราก็พูดเลยบ่
เอาเฮ้ยถ้าตรงข้ามเดียวนะไม่ได้เนาะห่างโพดเพราะว่ากันเอทกลูอยู่แล้ว
บ่บ่เอาพูดแล้วนี่ละ
มันต้องอยู่ตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้
เอาเอาขยายออกมันบอก
เออ เธอเยติ๊กมันขยายออก
มาขยายให้ก็ได้อาเจ้าหอยเอ้ย
โอ้มีที่สอบคุยเขาไป เออ
ชักแล้วอันนี้ก็ร้อยเส้นละ
บอก ร้อยบอก
ค่ะคู่
ท็อปโปหกถ้าพอ
คู่ว่านักเรียน
ท็อปโปหกมันก็มีลายนะ
ห้าสิบ
บอก
นักเรียนห้าสิบนี่
ดิจะเคล็ดแล้วก็เลยฮ่าฮ่า
โอ้
ว่าจะทุในเถาะวะก็ตัว
เดี๋ยวเนาะ หันไปเนี่ยเฮ้ยเบิ่งซอยเดียวเด้อ
เห็นไหม ว่ามัน
เออ พี่ก็ต้องได้ค่ะ
มีว่าขอหน่อยเด้อ
เฮออยู่เฮอ กันเฮอเป็นนั้นแล้วเป็นเฮอรู้หลายจ้ะ
อื
ยาเขาขอเขา
ม
คู่มืออีนะ
เนาะ
แม่ยากกับมันคู่คู่อ่านดี
แม่นอยู่แม่มันมันดูเนาะมันดู
เนาะ บ่เขาเลย
นะบริวารเพิ่นเพิ่นเมงโคเฮากับมาเลยเว้าเหลือโน่
อื
มันเผลอๆมันห้องมีขอมันป่านนั้นมันปูไว้
ม
อืม
นู่น
อืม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 
มันย้างไปแล้วมันก็เอาโลด
อืม
ลูกปีลูกปีกะ
อืม
อืม
มายงคิดบ่
ลืมแล้ว
เอาห้างหลายแท้ติ
แต่ถ้ามันไออ่อนจับจับลง
ยังยังเต็มกำมันก็ยังขึ้นมาขึ้นมันว่าเมื่อนี้เฮ็ดคน
อืม
เอ็ดมา
เราก็พูดเลยบ่
เอาเฮ้ย ถ้าตรงข้ามเดียวนะไม่ได้เนาะห่างโพดเพราะว่ากันเอทกลูอยู่แล้ว
บ่บ่เอาพูดแล้วนี่ละ
มันต้องอยู่ตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้
นี่มาเธอลูกกันแต่งงานกับเธอเอเธอลูกกันนะ
เอสเฮ้ยเอส จะทำให้
เออโตแล้วต้องเอาแพง
มีหนาเฮ้ยกับเพื่อนเอเธอของขวัญแล้วล่ะ
ตรงไหมเพื่อนดู อืมมันอันเซิงเดียวแล้วบอ
อืมมันว่าไม่ตรงแล้วล่ะโอเค
ๆกันเว้าเซอร์ตูผู้นั้นเด็กกันว่าอยู่
อะไร
บายสีต่อนะคะชมคลิปที่สองค่ะ
อืม นี่นี่วะมันได้ฝีมือดี
เอาสักห้าขีดเป็นเหอ
อ่าได้ฝีมือดี
เอา
ประมาณ
โอเค
ก็ได้
นี้
โอเคเลย
ก็
ก็
สำหรับ
ยาดอกก็ยาว
จะแบ่งช่องให้มันเท่าๆกันนะคะก็จะอุ้ย
ยาวก็ได้เพิ่นว่า กันมาเขาหอมหน้าเหินดิ
เจอกันใหม่คลิปที่สามนี่ได้สามคลิปแล้ว
นะ
เมื่อเช้านี้ก็ได้สองคลิปบอก
อืม
ที่จริงเขาเอ็นรีวิวยาวเลยค่ะ เอาเจอเขาจริงจริง
เอ็ดมา
เราก็พูดเลยบ่
เอาเฮ้ย ถ้าตรงข้ามเดียวนะไม่ได้เนาะห่างโพดเพราะว่ากันเอทกรู้อยู่แล้ว
บ่เอาคุยแล้วนี่นะ
มันต้องอยู่ตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้นะอันหนึ่งงาม
ทำโค้กค้าขนม
อืม
โอ้ยเลยเลย
ขายยาโคตรหาย
น้ำหมูนั้นน่ะมันของจิ๊บจ๋อย
ปีเมื่อกี้กัน
อืมยังคิดบ่
ลืมแล้วเด้อ
เอาห้างหลายแท้ติ
ก็คือมันไออ่อนจับจับลงโอ้ยค่อยมีอันนั้นแล้วค่อยแล้วก็
กันก็เห็นมันเอาอยู่ว่ะ
ต้นหอม
มันคู่เดียวก็คู่เดียวก็พอมันนะ
เออก็พอมันแล้วกันนะนี่นะ เขาต้มมดนี่ตรงนั้นน่ะ
บอก อันเอกาค่อย
กูนี่ละ
เออ เออ ที่จริงมันกับปุได้เนาะ
มันก็ใจดีอยู่มันก็ได้บุญ
นี่เออที่จริงมันกับปุได้อยู่
เอาเอาขยายออกมันบอก
เออ เธอเยติ๊กนั่นขยายออก
มาขยายเธอก็ได้อาเจ้าหอยเอ้ย
โอ้มีที่สอง
วัน หายอยู่บ่คือจะเจอเยอะมือแล้วกัน
หายเรื่องหายเรื่องเถอะ
ที่ว่าว่าตัวว่าตัวโคพักไม่ญาตินั่น
โอ้
และที่กันว่าโอ้สาวไปกินจะซื้อเอา
จะวาง
โอเค
อะไร
นี้
โอเคเลย
ก็
ก็
สอง
ญาติเราก็ยังไม่เอาก็ได้เพิ่นว่า
จะแบ่งช่องให้มันเท่าๆกันนะคะก็จะอุ้ย
กันมาเขาหอมหน้าเอิ้น
เจอกันใหม่คลิปที่สาม
วัน หายอยู่บ่คือจะเจอเยอะมือแล้วกัน
หายเรื่อง หายเรื่องเถอะ
ที่ว่าว่าตัวว่าตัวโคพักไม่ญาตินั่น
โอ้
และที่กันว่าโอ้สาวไปกินจะซื้อกับเยอะกันว่านี่แหละ
เออ เออมีหายว่าไม่ได้เป็นคนเลอะละเรื่องไร้สาระแบบนี้เอามาเก็บไว้คิดไม่ใช่ เออ
อัน อีเวนต์เลยโจน
เอ็นเนาะ
บ่กระปุกเลยบ่
เอาเฮ้ย ถ้าตรงข้ามเดียวนะไม่ได้เนาะห่างโพดเพราะว่ากันเอทกรู้อยู่แล้ว
บ่เอาคุยแล้วนี่นะ
มันต้องอยู่ตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้แบ่งช่องให้ให้พอสีพอดีสม่ำเสมอนะคะเราก็จะดูตรงว่า ช่องมันเท่าๆกันนะคะเท่าๆกัน
ไม่ยากมันก็ได้มันก็ได้
โอเคเหลือสองนะมีไป
เออ
ชักแล้วอันนี้ก็ร้อยเส้นละ
บอก ร้อยบอก
ถ้าโปหกถ้าพอถ้าโปหกมันมันจะมีลายนะ
คู่ คู่ว่านักเรียน ห้าสิบ บอกนักเรียนห้าสิบ
ดิ
ทำโค้กค้าขนม
อืม
โอ้ยเลยเลย
ขายยาโคตรหาย
น้ำหมูนั้นน่ะมันของจิ๊บจ๋อย
โหระพามะกรูดกระชาย
มันก็ มันก็รำคาญเนาะแม่อยากให้เพิ่มมันเอาไปหาเพิ่มมันก็เยอะแล้ว อายุแล้วแล้วหาวมันวะ
วินจีวินซื้อวินจ่าย
อืม
เพิ่นหาไม่เห็นอยู่นี่นะ
บายสีต่อนะคะชมคลิปที่สองค่ะ
อืม นี่นี่วะมันได้ฝีมือ
เอาสักห้าคลิปเป็นเบอร์
อืม อ่าได้ฝีมือดีลูกสาวก็ได้ลูกชาย
เออพอดีละกัน
อืม
แต่งงานเนาะ
กันซอยฝีมือนี่ละกันวะ กันมีที่ไปซอยเอ็ดกะเพรา
ลูกชายกะ ลูกชายก็สิแต่งงานกะอาจจะได้แต่งหนูบอกไว้ซื่อ
มื้อนี้เอาผักโบมื้อนี้ผักหอม
อืม ชิมเอาบ่
ซิมเอาเนี่ยอ๋อ
อืม ถึงแล้วบ่เฮ้ย
แล้วก็จะเป็นคนที่มีค่อยเก็บอะไรมาคิดกันเราได้เลยนำนี้นะเราถือว่าเป็นคนมีจัก
แม่ญาติแม่ญาติมันก็
คุณเจ้าเอ็ดเดี๋ยวว่านี้แหละนานแล้ว
คือเจอหน่อยก็เจอเนาะ
ย่านนานแล้วก็เลยเอ็ดน้อยเฮ้ย
เออเอาสำนี้บอก ลายผู้เห็นนะคือเจอหน่อยได้มันเสลอนี่จะได้สำนี้เอาสำ
ทำโค้กค้าขนม
อืม
โอ้ยเลยเลย
ขายยาโคตรหาย
น้ำหมูนั้นน่ะมันของจิ๊บจ๋อย นี่ค่ะเธอลูกกันแต่งงานกับเธอไอ้เธอลูกกันนะ
เอ็ดเฮ้ยเอ็ด จะทำให้
เออโตแล้วต้องเอาแพง
มี นะเฮ้ยก็คือเพื่อนเอเธอของขวัญน่าจะอันนั้นเลยมันเพิ่งจะมาอยู่เขาก็เห็นแต่ก่อนมันอยู่ที่ไหนเราก็รู้มันอยู่ที่นานู่นอยู่ที่กรุงเทพนู่น
แมน แมน อืม
เพิ่งจะมา
มาร่วมกัน
แต่ช่างคนนี้
อืม
มันน่ะ มีเคยได้ที่เราไปสู้เขากินแต่มันไปเอาของเขาแล้วประจำ
อืม
เอาแกทุกมือ
โอ้เออเอาตามนั้นแล้วก็ คิดว่าจะจะ ในความรู้สึกว่าในความรู้สึกของตัวเองเฉย
จับไปในเฟิน อืม
หาตะไคร้พอมีเห็นแล้วก็มาเอาพักเขาหน้าเออนี่
เออสวยแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะ
ๆอืมก็จะเป็นคนที่มีค่อยเก็บอะไรมาคิดกันเราได้เลยนำนี้นะเราถือว่าเป็นคนหูจัก
แม่ญาติแม่ญาติมันก็
แบ่งช่องให้ให้พอดีพอดีสม่ำเสมอนะคะเราก็จะดูตรงว่า ช่องมันเท่าๆกันนะคะเท่าๆกัน
แม่ญาติมันก็ได้มันก็ได้เอาเอาขยายออกมันบอก
โอเคเหลือสองนะ
เออ เออเยติ๊กนั่นขยายออก
อืมมาขยายเฮ้ยก็ได้อาเจ้าหอยเอ้ยจ้ะ
โอ้มีที่
ก็จงหลัง
อืม
อ่าโอเคพอดีเลย
ที่ที่บอก
เนาะก็เขียนป้ายไว้บัดนี้ห้ามเอา
แต่พอว่าเป็นสีห่างๆเป็นไรเป็นไร
มีว่าขอหน่อยเด้อ
เฮอรู้เฮอ กันเฮอเป็นนั้นแล้วเป็นเฮอรู้หลายจ้ะ
อื
ยาเขาขอเขา
ม
คู่มืออีนะ
เนาะ
แม่ญาติมันคู่คู่อ่านดี
แม่นอยู่แม่นมันมันดูเนาะ
เนาะ บ่เขาเลย
จัดนะคะ
แม่นอยู่เห็นเฮาเจดีไปแล้วเฮาก็ไม่ต้องซื้อเพิ่นก็ญาติเรามันเยอะเพิ่นก็มาเอา
เอาไปมันมันย่อมมันดูมันโคตรละ
โอ้เออเอาตามนั้นแล้วก็ คิดว่าจะจะ ในความรู้สึกว่าในความรู้สึกของตัวเองเฉย
จับไปในเฟิน
ๆโอเค
แม่ญาติลังมือมันก็ทั้งหัวทั้งหูมันว่าสมพอดีแล้วเออเขาก็ติดป้ายว่าซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันแบ่งก็แบ่งก็ซอยจงหลัง
อืม
อ่าโอเคพอดีเลย
เนาะก็เขียนป้ายไว้บัดนี้ห้ามเอา
แต่พอว่าเป็นสีห่างๆเป็นไรเป็นไร
เอาเอาขยายออกมันบอก
เออ เออเยติ๊กนั่นขยายออก
อืมมาขยายเฮ้ยก็ได้อาเจ้าหอยเอ้ยจ้ะ
โอ้มีที่
โอเค
แม่ญาติลังมือมันก็ทั้งหัวทั้งหูมันว่าสมพอดีแล้วเออเขาก็ติดป้ายว่าซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันแบ่งก็แบ่งก็ซอย
จอน มันพูดเนาะ
มันปุ๊
หนึ่งเก้าห้านะตัว
ว่าคำว่าคำจามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
หนึ่งเก้าห้า
จอน
อืมสวยแน่นอน
แต่ช่างคนนี้
อืม
มันน่ะ มีเคยได้ที่เราไปสู้เขากินแต่มันไปเอาของเขาแล้วประจำ
อืม
เอาแกทุกมือ
ลูกชายกันเนาะลูกชาย
เออพอดีละกัน
อืม
แต่งงานเนาะ
กันซอยฝีมือนี่ละกันวะ กันมีที่ไปซอยเอ็ดกะเพรา
ลูกชายกัน ลูกชายก็ติดแต่งงานแต่อาจจะได้แต่งหนูบอกไว้ซื่อ
ได้อยู่มือนึงเขานอนรับส่งถุง
ประกอบบายสีนะคะจันเจ้าก็
เพิ่นมาแล้วก็
ทำบายสี
ย่างเลาะแม่ญาติว่าเลาะจนว่า มันจะไปเอาข้าวนี้โจรมาเงินที่ไว้มันเอาที่ผู้อ่านแม่นเนาะมือยังบ่คือกอบมือยังบ่คือคือ
โอ้
มือ มือเอา
บ้านนี้ได้สามคลิปแล้วเมื่อเช้านี่ก็ได้สองคลิปบอก ที่จริงเขาเอ็นรีวิวยาวเลยอันนี้
อืมเอาเจอไปจริงจริงจริงเยอะกันวะดิล่ะ
เออ เฮ้ยมีหายเพราะไม่ได้เป็นคนเลอะละเรื่องไร้สาระแบบนี้เอามาเก็บไว้คิดไม่ใช่
อัน อีเวนต์เลยจอน
ชิดจัดนะคะ
แม่นอยู่เห็นเฮาเจดีไปแล้วเฮาเป็นเรื่องที่